ไม่มีการพลิกโผเหนือความคาดหมายครับเมื่อมีการลงมติโหวตเลือก ประธานสภาสูงครับคือวุฒิสภาและสุดท้ายเบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่ใช่ใคร ล้วนแล้วจะมาจากสายเดียวกันนั่นคือสายสีน้ำเงินครับ
สิ่งที่ประธานนะแล้วก็รองประธานคนที่หนึ่ง มาจากสายสีน้ำเงินเนี่ยไม่เซอร์ไพรส์ไม่พลิกโผ
ครับ
แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่า รายชื่อประธานและรายชื่อของรองประธานนั้น คือตัวเลข ที่โหวตประธานกับตัวเลขที่โหวตรองประธานนะ
ทำไมตัวเลขสำคัญครับ
ครับ
ตัวเลขเป็นตัวบ่งบอกและยืนยันในเรื่องของอะไรการคุมเสียงในสภาสูงครับเอา ประธานแล้วกัน ประธานเนี่ยนี่รุ่นพี่คุณวีรศักดิ์พงษ์อักษรนะครับ
คนที่ 18นะ
ประธาน
โอ้โหนี่
คุณมงคล
ครับ
อดีตอธิบดีกรมการปกครองและ ว่าที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยแต่ลาออกซะก่อน
ครับ
มงคลสุรสัจจะครับ นี่มงคลสุรสัจจะได้คะแนนเท่าไหร่พี่วี
159
159ดูดีๆนะ
อ่ะ
159
ลองคนที่หนึ่ง
พลเอกเกรียงไกรศรีลักษณ์อดีตแม่ทัพภาคที่ 4 อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก คว้ามาด้วยคะแนน
150ที่บอกตัวเลขสำคัญนะก็คือ159กับ150เป็นยังใครที่บอกว่าแค่140เนี่ย ชักไม่ใช่ละที่แกบอกว่าสายสีน้ำเงินเบ็ดเสร็จในสภาสูงนั้นชักไม่ใช่แล้วเบ็ดเสร็จกว่าครับ
รองประธานคนที่สองคือบุญส่งน้อยโสพลครับ
กำลังนั้นอยู่พี่โอกำลังนับคะแนนอยู่
ตอนนั้นแต่ตอนนี้หน้าคะแนนน่าจะเป็นแบบนั้น
กำลังนับคะแนนอยู่อ่ะ
อ่ะไม่ผิดโผเลยคู่ชิงเนี่ย
นี่ 159ไง
มงคลสุรสัจจะ อดีตผู้ว่าบุรีรัมย์
ครับ
คู่ชิงหมอเปรมศักดิ์เพียยุระคู่ชิงคือนันทนานันทวโรภาสนี่บอกว่าสายพิเศษเหรอ
บอกว่านะเอาตัวเลขนี้กันใครที่บอกสายสีน้ำเงินเนี่ยมีเราคิดว่าตอนนั้นนั่งนะ140เนี่ยคนก็บอกโอ้ยึดสภาสูงแล้วนะแต่ถ้าดูตัวเลขนี้นะต้องตกใจมากกว่าอีกนะ159นะฮะ
เอางี้สวนะมี200คนอ่ะ
ที่200คน
คุมเบ็ดเสร็จในคะแนนเสียง159มันบอกว่ายังไงหลังจากนี้
ครับ
แถวตรง
และแน่นอนว่าสายสีน้ำเงินเขาแบบมีระเบียบวินัยเคร่งครัดมาก
ใช่
มาดูเมื่อกี้สายอะไรมั้ยสายพัน
สายพันธุ์พิเศษ
ใหม่เนี่ยเห็นยังก็บอกมี30พี่โอถ้า30เนี่ยตัวเลขไม่ออกแบบนี้ฮะ ถ้า30จริงตัวเลขไม่ออกแบบนี้นะไม่ออก19นะ
นี่ หลังจากมาออกอากาศอยู่หลายทีหลายครา
ครับ
นันทนานันทวโรภาสอดีตนักวิชาการครับตอนนี้เสนอตัวเข้าเป็นสื่อกลุ่มสื่อมวลชนครับ
ครับ
19 คะแนน
คุณหมอเปรมศักดิ์
พยายามรวมกันแทบตายนะพี่วี
คุณหมอเปรมศักดิ์พิยุรัตน์เนี่ยฮะที่หวนคืนมาสู่เวทีการเมืองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ได้เป็น13คะแนน
13 คะแนนอย่างน้อยมีกลุ่ม
ครับ
ตุนไว้ในการเดินเกมทางการเมืองครับ
ครับ
นี่
ใช่
ไม่พลิกโผไม่พลิกผัน
ไม่
บอกได้อย่างเดียวสายสีน้ำเงินเข้มแข็งมาก
เดิมที่นั่งนับหัวกันแล้วเนี่ยคิดว่า140นี้ก็จะเยอะมากแล้วนะ ถึงตอนนี้ต้อง150ขึ้นแล้วฮะ
150 ขึ้น
150 ขึ้นสิ
เดิมทีเขาพูดกัน139 145
เป็นไงล่ะ ครับ
140ตัวเลขแบบนี้แต่ตอนนี้พอ159บอกได้เลยครับ
ครับ
ว่าตอนนี้ บารมีสายสีน้ำเงินเบ่งบาน มีประชากรที่ขึ้นรถไฟสายสีน้ำเงินเพิ่มขึ้น
คือกัก ใช้แมสทรานสิตเยอะ ขึ้นรถไฟนะฮะ
ส่วนสายสีส้มรู้ได้เลยครับ
ตามนั้นไง
ว่าอ่อนแรงครับ
สายสีแดงก็ไม่มี
สายสีแดงก็อ่อนแรงครับ
สายสีเขียวยิ่งน้อย สายกลุ่มทุนก็
ผมว่าสีเขียวในป่าไปช่วยด้วย
ใช่ไหม
ผมเชื่อว่าสีเขียวในป่าไปช่วยด้วย
แต่เขียวในป่าก็มีไม่เยอะเท่าไหร่
รอบนี้ ตอนนี้ ทุกท่านเข้าใจตรงกันก่อนนะ
ครับ
สภาสูงคือสภาที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำจากผู้ประกอบวิชาชีพที่หลากหลายที่เหนือกว่าสภาล่างที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ปัจจุบันสภาสูงกำลังเป็นลูกไล่ของสภาล่างครับ
ครับ <laughs> ต้องบอกว่ามติของการเลือกประธานรองประธานต่างๆนั้นมาจากอะไรจริงเขารู้มาตั้งแต่วันก่อนแล้ววันที่ประชุมลับแถวไอ้โรงแรมรางน้ำแล้ว เขารู้กันก่อนแล้วเนี่ยซอยรางน้ำ21
นี่เขา
กรกฎาคมเนี่ย
ผมเล่าให้ฟังเขาประชุมลับกัน3ที่
<laughs> ครับ
1 ซอยรางน้ำ
หนึ่งที่
2หลังสถานีรถไฟชุมทางขนาดใหญ่ อยู่ที่มักกะสันครับ 3จำชื่อโรงแรม B2 ได้ไหม
B2 อ๋อ B2
B2 อยู่นู้นนะคลอง2คลอง3อ่ะ
ทำไมต้องประชุมหลายที่จัง ประชุมทีเดียวไปเลย
โอ้ มันหลายที่ล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยก็มีการประชุมกันอยู่นะ
กลัวหลุดใช่ไหม
กลัวหลุดครับเมื่อคืน
นี่คือบอกแล้ว
คุมเสียงกัน 150 คนอ่ะ
คน จัดการเลือกตั้งอย่างมืออาชีพแบบเขาทำแบบนี้แหละ สมัยก่อนเนี่ยในชุดเนี้ยชุดที่ทำสวชุดเนี้ยตอนเลือกอบจเนี่ยเขาล็อกขึ้นรถตู้กันเลยนะ
ใช่
เพื่อเลือกนายกอบจเนี่ยไอสมาชิกสจต่างขึ้นรถตู้แล้วปิดยึดมือถือนะ เพราะ <laughs> คือมืออาชีพมาก นี่
21เขาประชุมเมื่อคืนก็ประชุมกัน150คน
ซึ่งตอนนี้อันสองเนี่ยที่บอกว่าจะให้คุณบุญส่งสวสายอิสระเป็นรองเนี่ยซึ่งตอนนี้กำลังนับคะแนนซึ่งคิดว่าไม่น่าพลิกโผเนี่ย
ไม่น่าพลาดแล้วไม่น่าพลาดแล้ว
ก็อยู่ในโผที่เป็นการคุยตั้งแต่วันก่อนแล้ว
ใช่
เนี่ยอยู่ในโผแล้ว
อยู่ในสายอิสระท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาอดีตกกต.นะครับรู้กลไกในเรื่องข้อกฎหมาย
ครับ ซึ่ง
แนวทางดี
ถ้าจะให้แบบสายสีน้ำเงินจะยึดทั้ง3ตำแหน่งเนี่ยก็ยังยึดได้ฮะหนึ่งประธานสภาอีก2คนคือรองประธานสภาทั้งหมดยังยึดได้แต่เขาเลือกที่จะไม่ให้ดูมันเบ็ดเสร็จผูกขาด
พี่วีเอาดึงคนอื่นมาเป็นมิตรดีกว่าไปสร้างมิตร
เป็นมิตรบ้าง เหรอ
เพราะฉะนั้นสายสีน้ำเงินตอนนี้เข้มข้นมากครับสภาล่างเอาว่ารวมพรรคสนับสนุนกันเป็นรัฐบาล
ครับ
สภาสูงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ในมือสายสีน้ำเงิน
เบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดดเด็ดเดียว แน่นอนครับพอสายสีน้ำเงินมาท่วมท้นเนี่ยประธานวุฒิสภามาจากสายสีน้ำเงินเนี่ยซึ่งไม่รู้เกี่ยวข้องยังไงฮะผู้สื่อข่าวไปถามอนุทินนะซึ่งไม่น่าเกี่ยวกันนะเกี่ยวไหม
อนุทินเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เขาไม่ได้ดูคมนาคมสายสีน้ำเงินนะ <laughs> สายสีส้มน้ำเงินไม่เกี่ยวนะแต่นักข่าวก็ไปถามคุณอนุทินนะฮะพรรคภูมิใจไทยนะพอดีสีมันอาจจะคล้ายกัน ก็คุณอนุทินง่ายสัมภาษณ์ว่าใครชนะก็ต้องแสดงความยินดีหมดไม่มีปัญหาสมาชิกถือเป็นสมาชิกรัฐสภาทำงานให้กับบ้านเมือง
ครับ
เหมือนกับพวกผมที่เป็นสสเราต้องทำงานร่วมกันนี่
นี่
คุณอนุทินให้สัมภาษณ์
ป ระชาชนได้ยินบ่ การเลือกสวรอบนี้มันล่าช้ามาตั้งแต่ต้นเหตุเพราะว่ารอบนี้สมาชิกเขาเลือกมาจากสายวิชาชีพเขาเลยให้แสดงวิสัยทัศน์กัน โชว์วิสัยทัศน์ก่อนที่จะโหวตกันได้รู้ว่าใครคิดอะไร
ในตำแหน่งของประธานสวเนี่ยมีผู้เสนอตัวถูกเสนอมาถูกเสนอตัวเนี่ยท่านประธานมงคลเนี่ยคนเสนอคือ พลเอกเกรียงไกร
ใช่เกรียงไกรศรีลักษณ์
คนเสนอ
คนเสนอ
และก็มีคู่แข่งคู่ท้าชิงอีกสองนะคือคุณหมอเปรมศักดิ์กับอาจารย์นันทนาเพราะทุกคนอย่างที่พี่โอพูดต้องแสดงวิสัยทัศน์ครับ
พี่วีบอกถึงอะไร
ครับ
บอกถึงความเป็นเอกภาพครับ เบอร์สองเสนอเบอร์หนึ่งเลยเพราะนั้นไม่ต้องมาแย่งที่จะเสนอผมหรอกเห็นไหมปั้งเลย
เสร็จ แล้วรองคนที่หนึ่งประธานเป็นคนเสนอ
<laughs> เห็นไหมล่ะ
โอ้โห
เอาละ
วิสัยทัศน์
มงคล สุระสัจจะรุ่นพี่พี่วีรามคำแหงเปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง
ใช่แล้ว
ท่านมีวิสัยทัศน์จะทำงานด้านยังไง
ให้ใช้ชีวิตที่เหลือทำงานรับใช้แผ่นดินผมเคยรับใช้ประชาชนแก้ปัญหาในครั้งที่มีวิกฤตจากนี้จะตั้งใจทำงานง่ายบรรลุให้บรรลุเป้าหมายที่หวังไว้อยาก
อยากเห็นคนไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน
นี่
เราเห็นต่างกันได้แต่ต้องไม่สร้างความแตกแยก
ประโยคนี้
เราจะเริ่มต้นจากความเป็นหนึ่งเดียวของวุฒิสภาแม่ หล่อหล่อ
ผมเติบโตมาในระบบราชการด้วยการทำงานอย่างหนัก มีเพื่อนทุกหมู่เหล่า ผมสามารถทำงานร่วมกับทุกคนได้ไปฟังวิสัยทัศน์ของว่าที่ประธาน วุฒิสภาครับ
ไทยอยากเห็นคนไทย เป็นหนึ่งเดียวกัน เราเห็นต่างกันได้ครับ แต่ เราต้องไม่สร้างความแตกแยกเราจะเริ่มต้นจากความเป็นหนึ่งเดียวของวุฒิสภาแห่งนี้ครับเป็นองค์กรสำคัญที่จะพาสังคมไทยเดินหน้าไปได้ด้วยสันติวิธี รวมถึงการมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่เหมาะสมสอดคล้องกับประเทศไทยและคนไทย อย่างแท้จริง
นี่ผมไม่ชอบตรงอื่น
ครับ
ไอ้ตรงสันตรงวิธีอะไรเนี่ยผมไม่ชอบผมชอบเรื่องเดียว นะ รวมถึงมีรัฐธรรมนูญที่เหมาะสมครับมันคือสัญญาณบางประการที่ส่งผ่านออกจากประธานวุฒิสภาที่จะถูกทูลเกล้าถวายชื่อเพื่อลงนามนั่นก็คือมงคลว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญครับ
ผู้ท้าชิงอีกคนหนึ่งคุณหมอเปรมศักดิ์นี่คนนี้ก็เพื่อนผมนะ
หมอเปรมว่าไง
คุณหมอเปรมศักดิ์เนี่ยเราถูกวิจารณ์เรื่องสภาบล็อกโหวตถูกตาหน้าว่ามีใบสั่ง สภาหวยล็อก <laughs> ทั้งนี้การทำงานของสวต้องกลั่นกรองกฎหมายกำหนดองค์กรอิสระหากไม่อิสระอาจเกิดประเด็นการไม่ยอมรับจากประชาชนได้
นี่
นี่คุณหมอเปรม
ตอนนี้สมาชิกวุฒิสภาชุดนี้บอกได้เลย
ครับ
สวทั้งหลายแหละท่านจงจำไว้ว่าท่านไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วม
ครับ
ท่านได้มาจากการเลือกของกลุ่มสาขาอาชีพเพียงแค่ 46,000 คนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำท่านต้องตระหนักถึงประชาชนที่รับจากมาตรฐานและกฎหมายที่ท่านเป็นคนเสนอแนะและร่วมกันโหวตครับ ต่อมา
อีกท่านหนึ่ง
นี่คุณนันทนาท่านว่าไง
นันทวโรภาสเนี่ยนะ
ทำ5 สอครับ
1 5 ส 1 1 สสัมพันธ์สร้างสัมพันธ์กับประชาชนนี่พอพีโอพูดไม่ยึดโยง ต้องมี1 สสัมพันธ์กับประชาชนให้ได้
<laughs> เปิดหน่วยร้องทุกข์
สที่2 การสื่อสาร จะแถลงผลงานและตอบทุกคำถามกับสื่อมวลชน
นี่
สที่3สร้างสรรค์ ทำงานอย่างสร้างสรรค์ตรวจสอบได้นี่สที่4สมดุลสวยุคใหม่ต้องสร้างสมดุลให้สังคมเปิดพื้นที่ทุกศาสนาความหลากหลายทางเพศไม่กีดกันไม่แบ่งแยกและสที่5คือสความเป็นสากลนานาชาติยอมรับเนี่ยว่าไป
ให้ รัฐสภาไทยสง่างามเป็นที่ยอมรับของเวทีโลก <laughs> ตอนนี้เอาให้ยอมรับกับประชาชนก่อน <laughs> นะครับขณะเดียวกันนี่คนนี้พลเอกเกรียงไกรศรีลักษณ์
ครับ
มาจากสวบริหารราชการแผ่นดินนะ
ลองอันดับหนึ่ง
ลองอันดับหนึ่ง วิสัยทัศน์
จะลงความดีงามเทิดทูนสถาบันนี่
นี่ ยึดมั่นและมีความจงรักภักดีจนกว่าชีวิตจะหาไม่นายทหาร 100% ครับผม
<laughs> คนนี้ ครับ
ขอให้ความเชื่อมั่นกับสวว่าจะทำงานการเมืองและองค์กรอิสระที่เที่ยงธรรม
ครับ
ท่านอย่าเที่ยงถึงธรรมนะท่าน
<laughs>
ท่านต้องตรงรับผิดชอบตรวจสอบได้
ท่านต้องทำแต่เช้าเลยนะ
ขอให้มั่นใจในเกียรติยศของสวที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกคนที่ทำงานในกิจการที่เกี่ยวข้องกับสวอย่างเท่าเทียมกัน
นี่ไงฮะคะแนนของรองที่หนึ่งนะตอนนี้รองที่สองเนี่ยยังนับอยู่รองที่หนึ่ง พลเอกเกรียงไกรเนี่ยนะ150นี่ที่ช้าตอนนี้รองที่
150 บุญส่งน้อยโสพล
ยังไม่จบสิเพราะตรงเนี้ยนับใหม่
นพดลอินา
มีบัตรเกินมา201เสียง แล้วก็มีบัตรเสียด้วยมีคนเขียน พลเอกเกรียงศักดิ์ <laughs> คือเนี่ยคือกระดับแบบ200ยังมีบัตรเสีย2บัตรคือนี่สงสัยมากเลยฮะ
คือ เขาจำชื่อไม่ได้ไม่ก็เป็นคนรุ่นพี่เวีย อัลไซเมอร์
ไม่ใช่คือพลเอกเกรียงไกรเขาเขียนในกระดาษบอกว่าเกรียงศักดิ์แล้วก็ถามว่าเนี่ยบัตรเสียไหมสุดท้ายสรุปคือบัตรเสียต้องเขียนว่าเกรียงไกรถึงบัตรดี
เอาแล้วถ้าผมใช้ผมจำชื่อท่านไม่ได้ผมเขียนบิ๊กเกลียง
บิ๊กเกรียงก็ไม่ได้มึงไม่แน่ไม่รู้อะแต่ว่าในใบบัตรเสียเขียนว่าเกรียงศักดิ์ ซึ่ง เป็นผมกรรมการผมก็มองบัตรเสีย ทำให้ตอนนี้มันนับช้าแต่สุดท้ายก็จบมาแล้วก็คือ
จบแล้ว
150ให้เห็นว่า ประธานสภาเนี่ย159รองประธานสภาซึ่งมาจากสายสีน้ำเงินเหมือนกันพลเอกเกรียงศักดิ์150
เกรียงไกร
เกรียงไกรเนี่ย ไปเกรียงไกรเนี่ย150เนี่ยมันบอกอะไรฮะบอกว่าตอนนี้ อะไรเขาเรียกตุนในพื้นฐานกระสุนในพื้นฐานของสายสีน้ำเงินเนี่ย150 เป็นตัวเลขยืน
ใช่ เป๊ะเพะ
เป็นตัวเลขยืน
เพะ
ส่วนจะเกินจากนี้หรือไม่เนี่ยไม่รู้แต่ตัวเลขยืน
ดูสายพิเศษและสาย
ครับ
ประเภทแบบว่าเป็นอิสระ นพดลอินนา27ครับ
ครับ
ปฏิมาพี่นกจีรแพทย์ กลุ่มสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะ
ได้น้อยไหมนะ
5ครับ
อาจารย์แร่นี่
อาจารย์แล
ก็นี่ไงอยู่
ดิลกวิทยารัตน์นี่อาจารย์ด้านแรงงานนะ
15นะ
15ครับ
เนี่ยงดออกเสียง 1บัตรเสีย2
นี่กลุ่มส้มก็หนุนกลุ่มอิสระก็หนุนกลุ่ม ไอลอก็หนุนได้15 บอกได้เลยพี่วี
คะ แนนของรองอันดับ2มายังไม่จบนะถึงตรงนี้แต่ว่ายังไม่จบนะ ยังเริ่มนับกันอยู่นะ
แต่สิ่งที่สะท้อนออกมาชัดเจนที่สุดในรอบนี้สภาสูงหลังจากนี้ไป
แต่ยัง
จะทำงานกันอย่างกลมเกลียวสมัครสมานไปในทางเดียวกันแน่นอนเชียวครับท่าน
โอ้ก็ต้องบอกว่าอย่างท่านว่าที่ประธานสวบอกไว้ครับคุณมงคลบอกว่าหน้าที่หลักๆคือต้องน้ำหนึ่งใจเดียวในการขับเคลื่อน วุฒิสภานะครับ